รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไม่ว่าน้ำมามากหรือน้ำมาน้อยเขื่อนเจ้าพระยายังถูกใช้บริหารจัดการน้ำให้ได้รับผลเสียน้อยที่สุดโดยสำนักงานชลประทานที่สิบสองสัพยาชัยนาทนะ <laughs> จะบอกให้
เขื่อนเจ้าพระยาของเราอยู่ที่จังหวัด
ชัยนาท
อำเภอ
สัพยา
คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท
ปัจจุบันถ้าน้ำมาหรือน้ำลดเป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการให้พอดีกรมชลประทานไม่เคยทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปิงวังยมน่านแม่น้ำสี่สายนี้พาน้ำลงมาที่ปากน้ำโพนครสวรรค์
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป
ช่วงนี้ก็สามารถที่จะปรับลดการระบายลงได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากปริมาณน้ำด้านบนเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็อาจจะต้องพิจารณาปรับเพิ่มการระบายเช่นเดิมก่อนเพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เป็นฤดูฝนยังไม่หมดฤดูฝนเชียวครับตอนนี้เรายังต้องติดตามสถานการณ์น้ำเป็นรายวันรายชั่วโมงอยู่เพื่อลดผลกระทบครับ
แต่พอน้ำมาถึงสถานีวัดน้ำสี่สองนครสวรรค์แล้วจะประเมินได้ว่าน้ำที่จะปล่อยให้ลงมาเขื่อนเจ้าพระยาจะเป็นอย่างไร
คนที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงไปกระทบเยอะไหมครับ
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบที่ระบายมากกว่า สองพัน ไม่ได้กระจายเพิ่มออกไปได้รับผลกระทบกันมาก็ สองสาม เดือนแล้วอดทนอีกสักนิดหนึ่งสถานการณ์น้ำมันยังติดตามและเฝ้าระวังอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีปริมาณน้ำลดลงหรือเพิ่มขึ้นพวกเราจะบริหารจัดการให้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
สถานีวัดน้ำสี่สองนครสวรรค์กับเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทมีระยะทางห่างกันประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร
ขอฝากหัวใจของชายชัยนา ได้เจอตาหวา
พี่น้องที่อยู่ตรงนั้นน่าจะเข้าใจ
น
เขาจะรู้วิถีของการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาถ้าเขื่อนเจ้าพระยาเริ่มระบายตั้งแต่เจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะเริ่มส่งผลกระทบตรงช่วงไหนอะไรยังไงซึ่งก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ตลอดก่อนที่จะปล่อยน้ำออกไปให้พื้นที่ชุมชนซ้ายขวาของลำน้ำเจ้าพระยาเนี่ยได้รับทราบครับ
ถ้าช่วงวัดน้ำสี่สองถึงเขื่อนเจ้าพระยาไม่มีฟ้าฝนหล่นลงมามากมายการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาก็จะลดลง
ตอนบนของเขื่อนมีระบายออกซ้ายขวา
ช่วยแบ่งตัดยอดน้ำซีกตะวันตกสามแม่น้ำสายหลักแม่น้ำน้อยแม่น้ำท่าจีนคลองมะขามท่าอูทองฝั่งตะวันออกคลองชัยนาทป่าสักคลองชัยนาทอยุธยาจะช่วยบรรเทา หรือ ลดนะครับปริมาณน้ำที่อยู่บริเวณหน้าเขื่อนเจ้าพระยาลงได้
แต่ถ้าเหนือเขื่อนเจ้าพระยาน้ำหลากลงมาเยอะแน่นอนว่าการระบายน้ำออกท้ายเขื่อนก็จะเพิ่มมากขึ้น
ลุ่มเจ้าพระยาเห็นสายธาราไหล ลง เพียงแต่มอง
สามเขื่อนยักษ์ด้านบนปิงวังยมน่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปริมาณน้ำขณะนี้
ขณะนี้ยังเก็บกักเพิ่มได้อยู่ถึงจะอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นยังช่วยบรรเทาฝนที่ตกตอนบนอยู่ณขณะนี้ยังมีฝนที่ตกตอนบนอยู่ก็ยังสามารถที่จะเก็บน้ำเพิ่มขึ้นได้เพื่อจะช่วยบรรเทาทางด้านล่างก่อนที่จะถึงเขื่อนเจ้าพระยาครับ
เจ้าหน้าที่ชลประทานทุกคนโดยเฉพาะที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทแห่งนี้ประสานความร่วมมือกันเพื่อดูแลทุกสุขบริหารน้ำทุกหยาดหยดให้เกิดประโยชน์และมีคุณค่าอ้าวเขย่าหน่อยครับนี่ <laughs>
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าผู้อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาไม่ว่าอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาซึ่งอยู่นอกคันกั้นน้ำถึงอย่างไรก็ต้องได้รับผลกระทบมากน้อยว่ากันไปอีกทีครับ
ขอให้สำนักงานชลประทานที่สิบสองจง <laughs> เขื่อนเจ้าพระยาก็จง <laughs> พี่น้องก็ไร้ทุกข์ไร้ภัยเพราะเขาทำให้ดีที่สุดแมนบอ
แม่
<laughs> ดีใจที่ได้มาอสัพพยาชัยนาทพวกเขาอยู่เพื่อชาติหนอคนชัยนาทสัพพยาน้ำเหนือมันหลากท่วมเราเลยอ่วมแต่มรณาสงสารคนสัพพยาที่น้ำตาท่วมใจ โอ้ย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีรวยจนทุกคนขาดน้ำไม่ได้แต่ถ้าน้ำมามากไปย่อมเจ็บช้ำในฤดีที่อำเภอสัพยาชัยนาทเขื่อนเจ้าพระยานะ <laughs> จะบอกให้
ชีวีก็ยังสดใสเพราะกำลังใจเรามี โอ้ย